เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟัง case study กัน คุณพ่อของลูกเป็นคนเวียดนาม เสียชีวิตเมื่ออายุได้สี่สิบสองปีด้วยโรคมะเร็งที่ตับ คุณพ่อเป็นคนชอบดื่มสุรามากแต่ก็ขยันทำงาน หาเลี้ยงครอบครัวและรักคุณแม่และลูกๆทุกคนมาก คุณพ่อเป็นลูกจ้างเฒ่าแก่ร้านขายตู้เสื้อผ้าและเตียงนอน แต่บางครั้งคุณพ่อก็ทำขายเองบ้าง ต่อมารัฐบาลไทยจะส่งคนเวียดนามให้กลับ คืนบ้านเดิมคือประเทศเวียดนาม คุณพ่อเป็นคนหนึ่ง ที่จะต้อง กลับประเทศ แต่ท่านไม่ยอมกลับ จึงทำงานแบบ หลบหลบซ่อนๆทำให้รายได้ในครอบครัวไม่พอใช้ เมื่อคุณพ่อทำงานได้รายได้น้อยลง คุณแม่จึงเริ่มทำขนมขาย ส่วนตัวลูกเมื่อเรียนจบ ก็ช่วยคุณแม่ขายขนมอยู่ช่วงหนึ่ง ต่อมาได้เข้าทำงานเป็นสาวโรงงาน อยู่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ทำงานเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ลูกก็จะกลับบ้านปีละสองสามครั้ง แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้คุณแม่ใช้เสมอ จนซื้อที่ดินได้หนึ่งแปลง ตั้งใจจะสร้างบ้านให้คุณแม่และน้องสาวน้องเขยอยู่ โดยลูกจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณแม่เสมอ แล้วก็ให้น้องสาวและน้องเขยไปดำเนินการสร้างบ้าน แต่แล้ววันหนึ่งน้องสาวก็โทรศัพท์มาบอกว่า ขอยืมเงินที่โอนมาน่ะไปซื้อที่และสร้างบ้านของตนเองก่อน ลูกก็ยินยอมเพราะรักน้องสาวมาก ต่อมาน้องสาวก็ขอยืมไปซื้อรถยนต์ลูกก็ให้ แต่ปรากฏว่าเป็นการยืมที่ถูกลืม ขอยืมเป็นขอลืม พอลูกขอเงินคืน น้องสาวก็ไม่ยอมคืนให้ พอถามหนักๆเข้าก็บอกว่า สัญญากู้ยืมก็ไม่มีให้ลูกไปฟ้องศาลเอาก็แล้วกันอ้าวแล้วกัน ทุกวันนี้ยังไม่ได้คืนสักบาทเดียวเลยค่ะ พอถึงยุค ไอ เอ็ม เอฟ บริษัทที่ลูกทำงานอยู่ก็มีปัญหาเงินค่าแรง
ครับ
ทำให้ลูกเริ่มมีปัญหาเรื่องการเงิน ลูกเลยหางานใหม่ทำ ปัจจุบันลำบากมากทั้งเรื่องหน้าที่การงานและความเป็นอยู่ ลูกต้องอดทน เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และเพื่อให้ได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา จะมีมากก็ทำมาก มีน้อยก็ทำน้อย ขอเพียงให้ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะ ทุกบุญทุกวันทุกอาทิตย์เท่านั้นก็เป็นพอค่ะ
สาธุ
น้องชายของลูก เป็นคนร่าเริงชอบสนุก ชอบมีเพื่อนมากๆใช้ชีวิตกินเที่ยวอยู่กับเพื่อนๆเป็นส่วนใหญ่ เพื่อนๆก็เป็นคนไม่ดี น้องชายเรียนไม่จบม.สาม ก็ไปเป็น แมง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  แมงดา
อ่า
คุมซ่องโสเภณีแห่งหนึ่ง
โอ้
ในจังหวัดเลย
โอ้
แถวนั้นเป็นสถานบริการแหล่งบันเทิงในในตอนกลางคืน เป็นบาร์ริมน้ำอยู่ติดกับแม่น้ำเลย
ครับ
ที่ไหลไปรวมกับแม่น้ำโขง สถานที่แถวนั้นเป็นแหล่งอบายมุข ครอบครัวของลูก ไม่มีใครรู้ว่าน้องชายมีอาชีพเป็นแมงดา จนกระทั่งวันหนึ่งน้องชายถูกตำรวจจับ
ครับ
ข้อหาทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายของกลุ่มแมงดาในซ่องนั้น ตำรวจได้จับทั้งแก๊งแมงดามาที่โรงพัก และแจ้งทางบ้านไปประกันตัว เมื่อประกันตัวออกมาแล้ว น้องชายก็ยังกลับไปเป็นแมงดาที่ซ่องเหมือนเดิม
โอ้
จนกระทั่งได้รักใคร่ชอบพอกับหญิงโสเภณีหน้าตาดี
ครับ
คนหนึ่ง ที่ถูกหลอกมาจากจังหวัดปทุมธานีคลองแปด ให้มาขายตัวอยู่ในซ่องโสเภณีนี้ น้องชาย เลยไถ่ตัวหญิงคนรักออกจากซ่องโสเภณี มาอยู่กินด้วยกัน
ครับ
ต่อมาภรรยาตั้งครรภ์ แต่น้องชายติดทหารเกณฑ์ ต้องประจำการในเขตกรุงเทพ คุณแม่เลยบอกให้น้องชายรับภรรยามาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีกับพ่อแม่ของภรรยา
ครับ
ส่วนน้องชายก็ไปเป็นทหารเกณฑ์จนปลดประจำการ แล้วก็มาอยู่กับภรรยาที่จังหวัดปทุมธานีคลองแปด น้องชายหาเลี้ยงลูกและภรรยาเพียงคนเดียว ลูกสามเมียหนึ่งเงินก็ไม่ค่อยจะพอใช้
ครับ
จึงต้องมาขอเงินลูกและคุณแม่ รวมทั้งพี่ชายอีกคนหนึ่งอยู่เป็นประจำ มันน่าจะรวยนะ
ครับ
แต่เงินมันร้อนอ่ะ มันมามันอยู่แล้วมันก็ไป จนกระทั่งน้องชายป่วย หมอบอกว่าเป็นโรคน้ำท่วมปอดผอมมาก สภาพหนังหุ้มกระดูก หิวก็กินไม่ได้ ไม่มีแรง น้องชายจึงกลับไปหาคุณแม่ที่จังหวัดเลย ส่วนภรรยานั้น ก็ มีสามีใหม่
โอ้
เพราะน้องชายหาเลี้ยงภรรยาและลูกไม่ได้
ครับ
แล้วก็กำลังป่วยใกล้ตาย
ครับ
น้องชายเมื่อกลับไปจังหวัดเลย คุณแม่ก็ได้นำส่งโรงพยาบาลรักษาจนอาการเริ่มจะหาย จึงไปทำงานอยู่กับน้องสาว และส่งเงินไปให้ลูกๆของเขาบ่อยๆตามแต่กำลัง
ครับ
ต่อมาน้องชายคิดถึงลูกๆของเขามาก จะไปรับลูกๆของเขามาอยู่ด้วย แต่คุณแม่ไม่อยากให้น้องชายไป
ครับ
ลูกเลยไม่ให้เงินน้องชายไป ตอนนั้นลูกกลับไปรับคุณแม่มางานบุญใหญ่ที่วัดพระธรรมกาย ชีวิตคนละเรื่องเลยในครอบครัว น้องไปเป็นแมงดา
ครับ
พี่เป็นผู้นำบุญ
ครับ
อยู่บ้านเดียวกัน
โอ้
รับคุณแม่มา
ครับ
คุณแม่พักอยู่กับลูกที่กรุงเทพช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง ก็ได้ทราบข่าวว่า ลูกสาวคนเล็กของน้องชาย อายุประมาณสามขวบ เป็นโปลิโอ
ครับ
แขนขาลีบ ถูกพ่อเลี้ยง
ฮะ
ซึ่งติดยา
ครับ
คือ สามีคนใหม่ของภรรยาน้องชาย
ครับ
ถูกพ่อเลี้ยงซึ่งติดยา มีอาการประสาทหลอน
โอ้
จับโยนลงจากบ้านสองชั้นตายคาที่
เออ
ออกข่าวดังทางทีวีและหนังสือพิมพ์ ลูกและคุณแม่ตกใจแล้วก็เสียใจมาก
โอ้
ต่อมาน้องชายก็เริ่มป่วยหนัก ไม่ยอมไปหาหมอ และเสียใจที่ลูกสาวตาย
ครับ
วันหนึ่งน้องชายนอนอยู่คนเดียว เห็นคนนุ่งผ้าแดง <laughs> โจงกระเบนสองคน
เออ
เมื่อยืนอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
และต่อมายังเห็นผู้หญิงสองคนแต่งชุดดำ มานั่งอยู่ข้างๆน้องชาย
เออ
น้องชายถามว่าจะเอาอะไรต้องการอะไรก็ไม่ตอบ
ครับ
แต่มาให้หันแค่นั้นเอง
เฮ้ย
น้องชาย อะไรขนาดนั้นเขาเขียนถูกหรือเปล่าเนี่ย วันต่อมาก็เห็นผู้หญิงแต่งตัวสวยเหมือนนางฟ้า มานั่งอยู่ข้าง
ครับ
ๆน้องชายก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้คุณแม่ฟัง
ครับ
คุณแม่สังหรณ์ใจว่าน้องชายอาจจะตาย แต่คุณแม่ก็ไม่พูดว่าอะไร ต่อมาน้องชายเจ็บหนักขึ้นเรื่อยๆหิวก็กินไม่ได้ เบ้าตาเหมือนจะทะลุออกมา
โอ้
คุณแม่ก็ได้นำส่งโรงพยาบาล หมอได้เจาะเอาสายยางเสียบไปข้างใน ดูดน้ำออกจากปอด ทรมานมาก วันที่จะเสียชีวิตน้องชายบอกว่าจะทนไม่ไหวแล้ว ทุรนทุรายมากเกือบจะตกเตียง ทุกคนช่วยกันจับ สักพักก็หลับตาลงและเสียชีวิตในที่สุด
โอ้
ก็เป็นเอดส์ตายเนี่ย
ครับ
อานิสงส์ คำถาม คุณพ่อตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกส่งไปให้หรือไม่ คุณพ่อมีอะไรฝากบอกถึงคุณแม่และลูกๆทุกคนบ้างคะช่วยกันจำคำถามด้วยจ๊ะ
ครับ
ตัวลูกเองเกิดมาเลี้ยงยาก ป่วยบ่อยเป็นโรคลมพิษทั้งสามฤดู และไม่สบายด้วยโรคอื่นๆบ่อยๆคุณพ่อคุณแม่กลัวจะตายตั้งแต่ เด็กๆจึงยกให้ไปเป็นลูกบุญธรรมของผู้มีศีล
ครับ
และก็ทำพิธีอัญเชิญเทวดาลงรักษาอยู่กับตัวลูก โดยที่พ่อบุญธรรมจะให้ลูกเรียกท่านว่าพ่อเลี้ยง และก็มันมาเยี่ยมลูกเสมอ เพราะลูกจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาไม่ได้ และถ้ามีใครมาจับศีรษะ ก็จะนอนไม่ได้
โอ้
จะร้องไห้ไม่หยุด
โอ้
คุณพ่อต้องไปรับพ่อเลี้ยงมาดูแลจึงจะหยุดร้องไห้
โอ้
โดยวิบากกรรมอะไรลูกจึงป่วยบ่อยและเลี้ยงยากคะ ลูกมีวิบากกรรมอะไรจึงโดนน้องสาวโกงเงิน และน้องๆทุกคนเวลาลูกมีกินมีใช้ ลูกก็ช่วยเหลือทุกคน แต่เวลาลูกลำบากในปัจจุบันเนี่ย ลำบากมาก ทำไมเขาไม่ช่วยลูกบ้างเลย
เออ
ทำไมลูกต้องเจอผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมบ้าน ชอบกลั่นแกล้งลูก ทำลายข้าวของเครื่องใช้ของลูก และลูกไม่ได้รับความยุติธรรมในการทำงานเลยค่ะ
โอ้
ลูกจะมีโอกาสทำงานดีๆด้วยความสุขและมีกินมีใช้ เหลือใช้อยู่อย่างเป็นสุข ในหมู่คนดีมีจิตเมตตาบ้างไหมคะ และจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างคะ น้องชายของลูกมีวิบากกรรมอะไร ทำไมจึงต้องมีอาชีพเป็นแมงดาที่ซ่องโสเภณี และป่วยหนัก มีสภาพหนังหุ้มกระดูกเจียนตาย ครึ่งผีครึ่งคน เขาตายแล้วไปไหน บุญที่ลูกอุทิศให้ได้รับหรือไม่ และน้องชายมีอะไรมาฝากบอกลูกและคุณแม่พี่ๆทุกคนไหมคะ
ครับ
ก่อนน้องชายตายเห็นชายแต่งชุดโจงกระเบนสีแดงสองคน มายืนอยู่ข้างหน้า แล้วต่อมาเห็นผู้หญิงสองคน แต่งชุดดำมานั่งอยู่ข้างๆแล้วครั้งสุดท้ายเห็นผู้หญิงแต่งกายสวยงามมากเหมือนนางฟ้ามาหา จริงหรือไม่คะ เป็นเพราะอะไรคะ ภรรยาน้องชาย
ครับ
ทำไมต้องถูกหลอกไปขายตัวเป็นโสเภณี และทำไม สามีป่วยเธอจึงไม่มาดูแลสามี กลับไปมีสามีใหม่ได้ลงคอคะ
ครับ
โดยวิบากกรรมใดน้องชายจึงต้องเอาเงินไปไถ่ตัวภรรยาออกมา จากซ่องโสเภณีคะ และทำไมน้องชายต้องไปรักผู้หญิงโสเภณีคนนี้ด้วยคะ ลูกสาวคนเล็กของน้องชาย ต้องถูกพ่อเลี้ยงจับโยนลงจากบ้านตายคาที่เพราะวิบากกรรมอะไร ตายแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนคะ อ่ะสันนิษฐานกัน จำคำถามได้บ้างป่ะจ๊ะ
ได้มาครับ
เอามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อ ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลก เพราะกรรมสุรา กำลังถูกเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงอยู่
ครับ
มีความทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ แต่ก็ยังไม่พอที่จะให้พ้นกรรม แต่แต่ลดหย่อนผ่อนโทษลงมา ต้องทำบุญอุทิศไปให้บ่อยๆนะจ๊ะ ไม่มีข้อความอะไรที่จะฝากมาถึงเพราะไม่มีแรงจะพูด แต่รู้ว่าคุณแม่และลูกๆทำบุญอุทิศไปให้
ครับ
แต่ว่า ไม่มีอะไรจะฝากไม่มีแรงพูดอะ หมดแรง ขนาดวันพระเต็มดวง
ครับ
เป็นวันหยุด ของเจ้าหน้าที่
ครับ
หยุดทันทรมาน ยังนอนหมดแรง
โอ้
เสียงโอยโอยยังไม่มีเสียงจะร้องมาเลย
ครับ
ที่ลูกป่วยบ่อยและเลี้ยงยากเพราะ กรรมปาณาติบาตในอดีต แต่ว่า เป็นกรรมฆ่าสัตว์ เล็กๆน้อยๆเท่านั้น
ครับ
คือ มีนิสัยบี้มดตบยุงและสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นอาจิน
เอ้ย บี้มด
คือกระเสาะกระแสะแค่นั้นเลี้ยงยาก
บี้มดตบ
บอกมาซะดีๆ พวกเนี้ยตัวดีอย่างนั้น
ลืมไปหมดแล้วครับ
กรรมนี้ก็ทำให้เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก็ไม่ได้ถึงเจ็บป่วยมาก
อ๋อ ครับ
คือจะห่างหมอห่างยาไม่ก็จะได้นะ
อ๋อ
ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์เหล่านั้นบ่อยๆนะลูกนะ ที่ลูกถูกโกงบ่อยๆ และเวลาลูกลำบากไม่ค่อยจะมีใครไปช่วยเหลือก็เพราะ กรรมในอดีต ลูกก็เคยขอยืมเงินเข้ามา
อ่า
แล้วลูกก็ขอลืม
เอ้ย
ไม่ใช้คืนเขาจ้า
ครับ
นี่ก็เป็นภาพในอดีตของลูกที่ทำให้เขาที่ทำกับเขามาก่อน
ครับ
ในลักษณะอย่างเนี้ย
ครับ
ลูกมองดูลูกเจอไง ลูกก็จะระลึกชาติได้เป็นงั้นน่ะ จะเป็นแต่เพียงหน้าตาเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเท่านั้นเอง
ครับ
ที่ลูกถามว่ามักถูกผู้บังคับบัญชาเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมบ้านเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้งเพราะ กรรมในอดีตเนี่ยลูกเป็นคนเจ้าอารมณ์ แล้วก็มักจะผูกโกรธ
โอ้
เมื่อทะเลาะกับใครแล้วมักจะผูกเวร
ครับ
หาวิธีที่จะแกล้งเขาตอบจ้ะ
โอ้
คือแกล้งเขาเนี่ยถ้าโกรธใครแล้วแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อถึงเวลากรรมบันดาลก็เลยมาโดนอย่างนี้บ้าง
โอ้
จะแก้ไขได้ลูกต้องไม่โกรธตอบ
ครับ
ให้ลูกแผ่เมตตาและให้อภัยกับทุกๆคนที่กลั่นแกล้งตัวลูกนะจ๊ะ
โอ้โห
และอีกทั้งลูกก็ต้องระวังคำพูด ลูกเนี่ยต้องระวังคำพูดนะ ที่จะทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน
ครับ
ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะลูกนะ อย่าใจร้อน เหมือนวัยรุ่นอะไรอย่างนั้นให้ใจเย็นๆคำพูดนี่สำคัญนะเราต้องพูดให้เป็นนะ
ครับ ครับ
พูดให้คนเขารักเราเนี่ย เขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา
ครับ
ไม่แกล้งเราเนี่ย ซึ่งถ้อยคำที่ไพเราะมีอยู่ในตัวเรามากมายนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบเอามาใช้หรือไม่หัดเป็นนักอักษรศาสตร์ เรียงประโยชน์ให้ดีปล่อยให้ดีๆค่อยๆทยอยออกไป ที่น้องชายลูกมาเป็นแมงดาคุมซ่องโสเภณีเพราะ กรรมอดีตในอดีตที่ทำทานมาน้อย แล้วก็ชอบคบคนพาล
อ๋อ
มั่วอบายมุข
ครับ
แล้วก็มีนิสัยชอบเที่ยวโสเภณี แต่ก็ไปถึงกับขั้นมีเมียน้อย จึงทำให้มาเกิดในครอบครัวที่มีฐานะขัดสน
ครับ
และก็ติดนิสัยคบคนพาล มาคบคนพาลในชาตินี้อีก จึงถูกชักจูงให้ไปเป็นแมงดาคุมซ่องโสเพณี
ครับ
และติดเอส ก่อนตายน้องชายเห็นคนนุ่งโจงกระเบนสีแดงสองคน มายืนอยู่ข้างหน้า ต่อมาเห็นผู้หญิงแต่งชุดดำสองคนมานั่งข้างๆและสุดท้ายก็เห็นนางฟ้านั้น เป็นคตินิมิต ไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นมาจริง
ครับ
แค่เป็นคตินิมิต บอกว่าตายแล้วจะไปไหน
ครับ
คือเห็นตอนแรกเป็นคตินิมิตที่จะนำไปสู่อบาย
ครับ
เห็นตอนหลังเป็นเพราะบุญที่พี่เขาพยายามทำให้
อ๋อ
หรือแนะนำให้น้องชายทำจ้ะ
โอ้
ภาพบุญบาปก็สลับกันมาให้เห็น
โอ้
ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก
ครับ
แล้วก็ถูกพิพากษาตามกำลังบุญบาป บาปคือผิดศีลทุกข้อรวมทั้งอบายมุขการพนันยาเสพติด ขู่บังคับทำร้ายเป็นต้น
ครับ
ซึ่งน่าจะไปอยู่มหานรก แต่บุญช่วงท้ายสุดท้ายเนี่ยช่วยไว้ อุ้มไว้ให้มาแค่ยมโลกก่อน
เออ
ก่อนนะ
ก่อน
ซึ่งยังไม่แน่ว่า จะไปมหานรกต่อหรือไม่
ครับ
ให้ทำบุญอุทิศไปให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ขณะนี้กำลังถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายทุบท้องด้วย ตะบองหนามเหล็กร้อนเพราะเพิ่งตายเนี่ย
เออ โอ้
ต่อมาก็มีอีกาปากเหล็ก
ครับ
มารุมจิกกินเนื้อไปทีละชิ้น
โอ้
อีกาปากเหล็กคือเจ้าหน้าที่ที่เขา
ครับ
แปลงตัวมานี่เฉพาะในยมโลกนะ
ครับ
ถ้าในมหานรกเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนั่นกรรมบันดาล ต่อมาก็ไปเป็นปีนต้นงิ้วใหญ่
โอ้
ไม่มีเวลาและอารมณ์จะฝากข้อความเพราะถูกทรมานอยู่จ้ะ
ครับ
ไม่ค่อย สะใจคนฟัง เพราะบุญช่วงท้ายเนี่ย
เออ
ไปช่วยเขาหนักเป็นเบา นี่ดีนะมีพี่สาวที่
ครับ
เป็นยอดกัลยาณมิตร หนักและเป็นเบาแค่มาอยู่ยมโลก ต่อไปมหานรก หนักกว่านี้อีกแต่ตอนนี้เนี่ย บุญยังอุ้มอยู่
ครับ
แต่ อุ้มอยู่ในช่วงที่ไม่ยาวมากเพราะฉะนั้นให้ทำบุญอุทิศไปให้เรื่อยๆจะต้องรีบไปฉุดเอาออกมา
ครับ
แต่จะไปฉุดได้เนี่ยจะต้องมีบุญแรงๆอย่างบุญเข้าถึงพระธรรมกายในตัวนั่นแหละ
ครับ
ถึงจะไปฉุดกันมาได้ ชิงช่วงออกมาก่อน เอามาแก้ไขใหม่แก้ตัวใหม่
ครับ
ภรรยาน้องชายถูกนำไปเป็นโสเภณี ภรรยาน้องชายถูกนำไปเป็นโสเภณีเพราะจำได้ไหม
จำได้ครับ
ว่าน้องชายตายนี่ภรรยาที่
ครับ
เอามาจาก
สอง
ซ่อง
ครับ
เป็นเศษกรรมกาเมของเขาจ้ะ
อ๋อ
ที่ถูกนำไปเป็นโสเภณีเนี่ย
ครับ
ถูกหลอกไปเนี่ย เศษกรรมกาเม
ครับ
และที่น้องชายเอาเงินไปไถ่ถอนมา แล้วก็รับมาเป็นภรรยาด้วยเพราะ เป็นบุญของผู้หญิงที่เคยทำมา คือ บุญที่ชาติก่อนกรรมกาเมส่งผลให้ไปเป็นโสเภณีนะ
ครับ
และประสบทุกข์มากนั่น คือ บุญในชาติก่อน กรรมกาเมเนี่ย บุญในชาติก่อนนะนะ
ครับ
กรรมกาเมส่งผลให้ไปเป็นโสเภณีคือชาติที่แล้วก็เป็นโสเภณี
ครับ
แล้วก็มีความทุกข์มาก
ครับ
เป็นโสเภณีมีความทุกข์มาก
ครับ
ในบั้นปลายชีวิตจึงได้เข้าวัดเข้าวา
อ๋อ
รักษาศีลห่มชุดขาวอยู่เป็นระยะเวลาช่วงสั้น
ครับ
ชาตินี้จึงทำให้มีหน้าตาดีเพราะรักษาศีล
ครับ
ทำให้น้องชายอยากถ่ายตัวเอามาเป็นเมีย
โอ้
ตามทันไหมเนี่ย
ทานครับ
กรรมกาเมทำให้เป็นโสเภณีมาหลายชาติ
ครับ
แต่ว่าชาติก่อนหน้านี้
ครับ
เป็นโสเภณีจนกระทั่งบั้นปลายเนี่ย ทำหน้าที่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ ประสบทุกข์มากก็เลยมารักษาศีล
ครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้โกนหัวนะ
อ๋อ
ที่น้องชายป่วยแล้วภรรยาไม่ยอมดูแลแถมกลับไปมีสามีใหม่เพราะ กรรมน้องชายที่เป็นแมงดาได้บังคับขู่เข็นโสเภณี บรรดาในภรรยาเกิดความรู้สึกไม่อยากจะดูแล
ครับ
และที่ภรรยาหนีไปมีสามีใหม่เพราะ ภรรยาก็ติดนิสัยโสเภณีมาข้ามชาติ
ครับ
จึงมีนิสัยเจ้าชู้ไม่อิ่มในกาม
โอ้
ชอบมีไปเรื่อยๆลูกสาวคนเล็กของน้องชายถูกพ่อเลี้ยงจับโยนลงจากบ้านตายคาที่เพราะ กรรมในอดีต เป็นผู้ชายขี้เมา
ครับ
ชอบทำร้ายลูกเมีย
โอ้
จึงเกิดมาพิการเป็นโปลิโอ
ครับ
นอกจากนั้น เคยเมามากขนาดทำร้ายลูกของตัวเอง โดยโยนลงมาตายคาที่เหมือนตัวเองโดนในชาตินี้แหละ
โอ้
โยนลูกตัวเองตาย
ครับ
ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นเด็กผู้หญิง
โอ้
ลูกสาวคนเล็กของน้องชายเนี่ย
ครับ
แล้วจะต้องโดนถูกโยนหนึ่งเนี่ยลงมาตายลักษณะอย่างนี้อีกหลายชาติจ้ะ
โอ้ย
นี่ก็เป็น case study ย่อๆสำหรับคืนนี้